ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านอุดมยนต์มอเตอร์ขอรีวิวนำเสนอรถขุด 4 ตัน รุ่น PC 40 FR นะครับ 4 ตันนะครับคันนี้นำเข้าจากที่ญี่ปุ่น 100% นะครับ การันตีโดยอุดมยนต์มอเตอร์ รถขุด PC 40R คันนี้ใช้เครื่องยนต์ 3 สูบรหัส 3D88E เครื่องยนต์สีดำรุ่นใหม่นะครับ ปั๊มนิ้ว control น้ำมันนะครับทำงานว่องไว ดูจากการกดตัวลอยในคลิปนะครับ กดตัวลอยทั้งสองฝั่งสบายๆแล้วครับ อาร์มยัง ดันไปดันมาได้อย่างคล่องตัวนะครับ สามารถติดแอร์และฟิล์มได้นะครับ คันนี้เราเปิดราคาที่ราคา 510,000 บาท ถ้าติดแอร์ฟิล์มเราคิดราคาต้นทุนอยู่ที่ราคา 20,000 บาทนะครับ เป็น 530,000 บาท เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแน่นอนครับคันนี้ ส่วนเรื่องการรับประกันนั้นเรารับประกันเครื่องยนต์ปั๊มไฮดรอลิกตัวเดิน 1 เดือนนะครับ ลูกค้าซื้อไปสบายใจได้กับการใช้งานยาวๆของรถคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็มาทดสอบที่ร้านได้นานๆเลยครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ที่ร้านอุดมยนต์มอเตอร์ KOMATSU PC 40 FR ขอบคุณมากๆครับผม